สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ
ฮิโร่ครับ
พวกเรา พีเค Peace ค่ะ
พี เคพีครับ
ก็วันนี้นะคะจะมาเปิดถุงยังชีพ หรือว่า emergency bag นะคะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นนะคะจะเป็นประเทศที่แบบว่าพายุเข้าเยอะมาก โดยเฉพาะเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ นอกจากพายุไต้ฝุ่นแล้วสิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุดก็คือ ตึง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 จิชิน
うん。
เพราะว่าเหมือนเขาทำนายกันว่าซันจูเนนอิไนดักเกะ
うん。すぐ来るって言われてるね。
คันโต
うん。東京。うん。
คือภายในประมาณ สามสิบ ปีที่จะถึงนี้นะคะ มันอาจจะมีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นใน เขาเรียกอะไร ในแถบคันโต ก็คือพวกคันโตว่าชิชิบะ
うん。
คานากาวะ tokyo ไซตามะ ประมาณละแวกนี้นะคะ จะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียม ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ บ้านของเรานะคะ มีทั้งหมด สาม กระเป๋าที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเป๋าตรงกลางอันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า どこで買ったんだっけ
Amazon？
ใช่ฮิโร่ซื้อผ่านเน็ตนะคะ เป็นแบบกระเป๋าเซ็ตที่เขาเตรียมไว้แล้วอีกเหรอ
これはさんぜんえん。
ประมาณ สามพัน กว่าเยนนะคะ อันต่อไปก็คือกระเป๋าเป้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
うん。
เราก็มาเตรียมของของเราเองโดยที่ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็คืออยากได้อะไรก็ใส่เข้ามา แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งของฮิโร่นะคะ เป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยได้ใช้
取っとこう。で、並べる。
โอเค เรามาดูกันนะคะว่าในกระเป๋าใบนี้ค่ะ ที่เราซื้อผ่านเน็ต สามพัน กว่าเยนเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นทิชชู่นะคะ เขาก็ให้มาเลยแพ็คหนึ่ง แล้วก็อันต่อไปนะคะ จะเป็นรองเท้านะคะ เพราะว่าบางทีเราต้องใช้นะคะ บางทีเราออกจากบ้านไปแล้วแบบลืมหยิบรองเท้าก็มีนะคะ แล้วก็ถุงมือเขาก็ให้มานะคะ อันต่อไปจะเป็นอลูมิฮอยหรือเป็นเขาเรียกอะไร อลูมิเนียมกระดาษที่これ何のため
なんだろう、いろいろ使えるけど、あれじゃない、なんか、
食事の時に
体に巻いて、
อ่าก็คือเหมือนเวลาเรากินข้าวอะค่ะ เราเอาอันนี้รองแล้วเราจะได้ไม่ต้องล้าง
うん、寒い、
合ってるよね。
寒い日には、これ巻くと暖かくなる。
うん。
体にね。
うん。これはお皿に置いて洗う必要ないよね。
うん。ラップもそうだよね。
แล้วก็แรปก็คือเหมือนกันนะคะ
うん。
อันต่อไปจะเป็นอลูมิชีโตะนะคะ เอาไว้กันหนาวนะคะ
うん。
แล้วก็อันต่อไปสองอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรถุงพลาสติก ไม่ใช่ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกแหละค่ะ เป็นแบบแบ็คเอาไว้เติมน้ำนะคะ เหมือนอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับเวลาไปฮินันบาโจนะคะ ก็คือที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ลี้ภัยนะคะ อพยพ ก็คือเวลาเขาเรียกให้ไปรับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกินหรือน้ำใช้นะคะ ก็พกอันนี้ไป ก็ใช้ได้ประมาณ หกจุดห้า ลิตรกับ ห้า ลิตรนะคะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันต่อไปเป็นถุงพลาสติกค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ใช้ได้ทุกอย่าง แล้วก็พวกของใช้นะคะ ของกินก็จะมีตะเกียบให้ทั้งหมดห้าคู่
うん。うん。
แล้วก็เป็นจานกระดาษนะคะ กินแล้วก็ยัง reuse ใช้ได้คู่กับพวกแรปอะไรพวกนี้นะคะ
うん。
แล้วก็มีช้อนส้อมให้หนึ่งคู่เป็นแบบพลาสติก แล้วก็มีโอชะเคส
お薬。
อ๋อโอคุซึริ
うん。
ยม อันนี้ก็คืออะไรนะ ที่ใส่ยา
うん。
แล้วก็มี
歯ブラシ。
ฮาบรัช อ่า ที่แปรงฟันให้สามอัน
うん。
อันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหมอนเป่าลมนะคะ ถือว่าดีเลยทีเดียว แล้วก็เขามีมาสก์ให้ด้วยทั้งหมดสามอัน แล้วก็อันนี้เป็นพวกซิปล็อกนะคะ เผื่อใส่นู่นใส่นี่นะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้เป็นแบบผืนเล็กนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกหรืออะไรอย่างนี้ก็มีพวกเรนโค้ทให้ อันต่อไปนะคะเป็นไขควงนะคะ เผื่อต้องใช้ทำอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นอลูมิเนียมบลังเกตโตกันหนาวนะคะ อันนี้สำหรับหน้าหนาวโดยตรงเลย本当に暖かくしてくれるの？
あったかいよ。
そうなんだ。
うん。
อืม เขาบอกว่ามันกันอุ่นได้จริงๆนะคะ อันต่อไปก็เป็นพวก memo note นะคะ เผื่อต้องโน้ตแบบเบอร์โทรศัพท์ emergency 電話番号とかでしょ？
とか、結構いろいろつ、ペンがないって言ってたね。
อ๋อ
そういう時、あの、
อืม確かに
地震とか、
แล้วก็มีที่ใส่เหรียญนะคะ
ペンが必
ซองซิปล็อกใส่เงินนะคะ พวกเงินสดที่ต้องติดตัว
要。うん。
อันต่อไปนะคะเป็นคัตเตอร์ อุ๊ย อันเล็กๆ น่ารักมาก ใจคาวาอิ
うん。
แล้วก็มีอะไรเนี่ย คิงกิวโยโฮย
ボイス。これは地震で、そう、気づいてもらうために。
อ๋อ วิสโซ นกหวีดนะคะแล้วก็มี
うん。
cotton bud ให้ อันต่อไปไปอ้อ これ大事だ
うん。
<laughs> อันนี้เคไตทอยเดะนะคะ มีให้สามอันก็คือดูดูเท่าจากที่เอ๊ะเท่าที่ดูนะคะ หืม มัน <laughs> ค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พอถึงเวลาแล้วใช้จริงๆจะเป็นยังไงนะคะ เขามีให้ทั้งหมดสามอันนะคะ แล้วก็มีแก้วพลาสติกให้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไฟฉายนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายที่สำคัญก็คือ
うん。
เทปกาวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีนะคะ เวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวอีกกระเป๋าใบหนึ่งมาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราเขาเรียกอะไรเตรียมเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ ตึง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 これ何？
ヘルメット。
え？これ？これどうやってヘルメットになるの？
これは、日本だと結構ね、コンパクトヘルメットが多くて、こんな感じ。
ฮะ
薄いけど、これはどうやって使うんですか？
อู้อันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นหมวก helmet นะคะ ป้องกัน อี すごいโห
おお、こうなると使えますと。
เอ๊ะかぶって
で、かぶる。
いいよかぶって
えーっと、こうして、はい、かぶります。
え見て
で、これ閉めて。
で決めてくれる。
はい。
え、こんな感じなの？
うん、これでOK。
え、なんかちょっと、ああ。え
<laughs>
なんか、なんていうの？建築の。
Construction の人みたいね。
<laughs> そう。え、合ってるの？これ何？
合ってる合ってる。え
これ、後ろは何？これ。
それは、ちゃんとしっかり固定されるように。
ああ、ああ、なるほど。
うん。
อันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง <laughs> คือเหมือนข้างหลังอะค่ะ มันจะเหมือนแบบว่ามีที่ให้รัดแบบให้มันกระชับหัว โอเค
うん。
เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือเป็นเสื้อผ้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ ก็จะมีแบบถุงเท้าใส่เข้าไปด้วย อันต่อไปก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ ผ้าอนามัยก็คือมีสามไซส์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเขียนเขาเรียกอะไรกำกับวันหมดอายุเผื่อไว้ต้องเปลี่ยนอีกรอบนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็เป็นกระจกนะคะ เผื่อต้องใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ได้เลยเป็น body sheet นะคะ เผื่อเราต้องทำความสะอาดร่างกายเนาะ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ล้างมือ แอลกอฮอล์เช็ดนู่นเช็ดนี่ แล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดฝาชักโครกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างขาดไม่ได้เลย ก็คือไฟ ไฟฉายอันใหญ่นะคะ ตั้งโต๊ะ แล้วก็เราสองคนนะคะ สายตาสั้นทั้งคู่ก็คอนแทคเลนส์ เราก็จะมีทั้งกรรไกรตัดเล็บ แล้วก็พวกฟิล์มสบู่นะคะ ของมูจิดีมาก แล้วก็ไหมขัดฟัน น้ำยาหยอดตาที่เช็ดแว่น แล้วก็พวกคอนแทคทั้งหลายนะคะ อันต่อไปจะเป็นพวกหยุกยานะคะ ก็มีแบบที่ล้างแผลไทลินอล แล้วก็พวกแซมบักอะไรพวกนี้นะคะ มียาดม แล้วก็อันนี้ชอบมากเลย เมื่อกี้เป็นคัตเตอร์ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกรรไกร ห้าร้อยหกร้อยกว่าเยนมั้ง เราซื้อมา ชอบมาก ที่ไทยไม่แน่ใจว่ามีหรือยัง แล้วก็เป็น cotton นะคะ แล้วก็แว่นตาที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อเตรียมมาให้นะคะ เป็นเรดิโอ น่าจะสมัยคุณพ่อเลยล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้เผื่อหน้าหนาวนะคะ ถ้ามันหนาวมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีพวกไคโลนะคะ เขาเรียกอะไร ถุงร้อน แล้วก็ทิชชู่ แล้วก็เชือกนะคะ มีไว้ก่อนเผื่อเราแบบต้องแขวนผ้าตากอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกผ้าก๊อซพันแผลนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูพวกทาเบโมโนของกินกันเนาะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ตอนนี้มีแค่นี้นะคะ แต่เดี๋ยวว่าจะไปซื้อกันเพิ่มนะคะ พวกข้าวที่แบบว่าเทน้ำแล้วก็คลุกแล้วกินได้เลย หรือว่าเป็นแกงกะหรี่อะไรพวกนี้นะคะ โอเค มาดูอันแรกเลยอันแรกจะเป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม
いつまで持つの？にせんにじゅうごねんの
โอ้ถึงปีสองพันยี่สิบห้าเลยค่ะ
しがつまで持つ。
แล้วก็อันนี้ก็คือเตรียมเผื่อไว้พวกช้อนส้อมตะเกียบ อันนี้เป็นพวกโปรตีนบาร์น่าจะใช่นะคะ โปรตีนบาร์これは
うん。
違うの <laughs> なんか美味しそうな買っちゃった
うん。
แล้วก็ต่อไปเป็นพวกขนมปังในกระป๋องนะคะ
おお。
อันนี้ก็ถึงปีหน้า ถ้าเดี๋ยวใกล้หมดอายุแล้วเดี๋ยวจะมาลองกินดู
うん、いいね。うん。
แล้วก็พวกคันอาหารกระป๋องนะคะ อันนี้อะไรยากิโทริไก่ยากิโทริ
うん。
อันนี้ปลาซาบะนะคะ แล้วก็อันนี้แซลมอนนะคะ แล้วก็มีอินโดคาเดะ
うん。
แล้วก็อันนี้อะไรอะ
サバ。
มาตาซาบะนะคะ แล้วก็
サーモン。
ซาเกะ
うん。
อันนี้แซลมอนนะคะ แล้วก็มีจานกระดาษ ส่วนน้ำนะคะ
うん。
ก็คือมีขวดนี้จะเป็นเก็บได้เจ็ดปีเลยนะคะ
うん。
สองลิตรหนึ่งขวด แล้วก็น้ำธรรมดาหนึ่งขวดนะคะ อันนี้ถึงสองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีโปรตีนนะคะ ของฮีโร่
うん。
โอเค อันต่อไปนะคะ そのままでいいの
いいよ。
อันต่อไปนะคะ จะเป็นเราจะมาลองรีวิวขนมปังกระป๋องกันดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นรสส้ม แล้วก็ตรงนี้มันจะเขียนว่าโกเนนโฮซงเก็บได้ห้าปี
うん。
ก็อันนี้มันใกล้หมดอายุแล้วนะคะ หมดอายุ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีหน้า เดี๋ยวเรามาลองแกะเลยค่ะ
いくらぐらいしたの？
覚えてない。
うん。
うん。
切ってみます。
โอ้
お
อุ้ย オレンジ匂いする。
おー。
ทุกคนดูดิ
おー。
え、どうやってあげるの？どうやって食べるの？
これはこれはそのまま出すんじゃない？
これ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 、来た来た。おお！
うん。おー。
あ、มันこういう感じだ。
ああ。
นี่เพื่อนๆดูดิ คือใหญ่มาก สามารถทานได้สองคน
そのまま食べてみよ
半分する？
う。いいよ。そういう半分？
そう。
俺下、紙ついてるやん。
<laughs>
めっちゃ食いにくい。あ、いいよ、じゃあそれ食べよ
オッケーオッケーオッケー。オッケー、ヒロ。
う。うん。半分。おお。こんな感じ？中にちょっとオレンジ入ってるね。
これく。本当だ。美味しいかな。
うん。お、おいしい。普通のパン。ちょっと硬い。うん。
うん。
美味しい。
美味しい。อร่อยมากเพื่อนๆ
美味しい。
recommend นะคะ ควรจะมีติดบ้านไว้นะคะทุกๆคน
別に非常食じゃなくてもいいの。
อืม 家で置いてあれば安心。
うん。うまっ。
まあ、クオリティめっちゃ高い。
อืม อีกรสหนึ่งเป็นรสกาแฟมั้งค่ะ
うん。めっちゃ栄養価も高い。
อืม
保存食だからね。
อืม โอเค เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> กับการแนะนำ emergency bag ของพวกเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนไทยนะคะ ที่เพิ่งมาอาศัยอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ว่าควรจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เพราะอย่างตัวเพกเองเนี่ยมาญี่ปุ่นใหม่ๆ ไม่เคยเตรียมเลย เพิ่งจะมาเริ่มเตรียมได้เมื่อช่วงที่แบบข่าวลือที่มันเริ่มแบบหนักๆมากที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย แล้วก็พวกไต้ฝุ่นนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้ทุกๆคนเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบนะคะ อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ